ครูเต้ย เผยของมีค่าที่โจรขโมยไป ทำเสียใจที่สุดคือ หลังจากที่นักร้องหนุ่มขวัญใจสาวๆ เต้ย อภิวัฒน์ เผยเรื่องราวสุดช็อก ไม่คิดว่าจะเจอกับตัว เหตุการณ์โจรบุกบ้านขโมยของมีค่าไปเพียบ โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพที่ถูกรื้อค้นภายในห้องส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ทำงานมาก็เหนื่อยๆ ถึงบ้านว่าจะรีบอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียน พอเปิดห้องเข้ามาสภาพ ถือว่าคุณใจกล้ามากนะครับคุณโจร เคยเจอแต่ในข่าว ไม่คิดว่าจะโดนกับตัว ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองก็ไม่ค่อยจะดี ฝากทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ล่าสุด เจ้าตัวได้อัปเดตเหตุการณ์ข้างต้น ที่นับว่ายังโชคดี ที่ทุกคนปลอดภัย แต่สิ่งที่เขาเสียดายคือของที่แฟนคลับได้ให้เขามา บางชิ้นเขายังไม่ได้แกะเลย โดยระบุข้อความว่า ยังดีที่ไม่มีเหตุการณ์ที่มันร้ายแรง ทุกคนในบ้านปลอดภัยดี ส่วนสิ่งของส่วนตัวของผมหาใหม่ได้ แต่ที่ผมเสียใจคือของที่พี่ๆน้องๆตั้งใจทำให้ผม ตั้งแต่ทัวร์คอนเสิร์ตมา ผมยังไม่เคยแกะเลยสักอัน เพราะผมไม่รู้ว่าจะได้แบบนี้อีกเมื่อไหร่ และจะได้แบบนี้อีกไหม เลยอยากเก็บมันไว้ให้นานที่สุด แต่ก็มีแพลนว่าวันเกิดปีนี้จะขอพี่ๆแกะแล้วเอาไปทำบุญร่วมกัน คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับครูเต้ยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ และร่วมเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ